เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วย
ครับผม
เอา
สวัสดีครับ
มึงมาฉากวะเนี่ย
เอาเหรอ
เขาเหี้ยเลย
ไปไปไป
โอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่คัดก่อนคัดก่อน
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็เงียบเหงาเหลือเกินเนี่ยเพื่อนๆไม่ว่างมาเล่นเอาใครวะเนี่ย เพื่อนก็ไม่มาเลยนะครับผมเพื่อนไม่ครบไง นี่เหงามากเลยเหมือนจะมีอะไรตกลงมาจากบนฟ้าเลยเนี่ยโคตรเหงาเลย
สวัสดีครับ
อุ้ย โอ้ บ้านะ ไม่จริง
คือพระเจ้าไปละ
คุณคือใครครับเอา
<laughs>
โอ้โห
สวัสดีครับผม
เย็ดเข้
ออโต้โซไนครับ
เราก็มีอีกคนนะครับข้างบน ไม่ลงมาจริงเหรอ
อยู่ต้นไทร
ไม่ได้พี่
คือมึงจะไม่ลงมาจริงใช่ไหม
นึก
เนี่ยพี่ผม
ผมเลย มาแล้วมาแล้ว
พี่ ผมใส่ชุดสีเหลืองแล้วนั่งใต้ต้นไทรโอ้โห บรรลุธรรมเลย
ไม่จริง โดนดราม่าเนี่ย
ฮะ
เอาละวันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับ
murder ครับ
เอาแค่นี้เหรอไม่แนะนำตัวเลย
ไป ไม่มี
อันดีผม
เดี๋ยวมึงหยุดก่อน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 
ไม่มีอะไรพี่ ไม่มี ฮ่าฮ่าฮ่า
เอานี่ผมแนะนำสมาชิกเก่านะครับแต่ว่ามาใหม่ในคลิปเรานะครับ
ผมออโต้โซไนครับ
ครับนั่นแหละ
เขารู้จักกันหมดแล้ว
แล้วก็น้องก้าคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคืออะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งไปเล่นกันเถอะ กดเลย
ไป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 
เย่เย่
โอเคครับ
เรามาดูความตอแหลเพื่อนกัน
TeeMer เป็น TeeMer เป็น
ไม่ไอ้กาเป็นแนวไอ้พี่รู้
ทีเมอร์เป็น
พี่ไม่เป็นหรอกพี่คนดีจะตาย
ดาบมันจะโผล่มาช่องไหนดาบโผล่มาช่องไหน
เอ้ยไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
อุ้ยสีเขียวเต็มจอเลยวะ
เฮ้ยใช่เหรอปากตอแหลนะเราอ่ะ
เออ เฮ้ยเรื่องจริง
เฮ้ยใช่เหรอให้มันจริงนะ
อุ้ยพี่โอ้ยนึกว่าไอ้ก้านี่หว่าไปกินขาวทั้งตัวเลย
ดีนะ
โต
ใช่ไหมพี่
มีดาบใช่ไหม
ที่ใครอ่ะ กล้าปะ
โตมีดาบใช่ไหม
ดาบโผล่อยู่ช่องไหนผมถามมา
ไม่รู้
ได้ยิน
ก่อนเผื่อ
ไม่รู้
ไม่ได้ยิน
เป็นแล้ว
ไม่รู้
ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
อะไร ได้ยิน
โหลโหล
เจอกูเจอพวกมึงแล้ว เจอพวกมึงแล้วอุ้ย
พี่โตจะฆ่าผม
อุ้ยตกใจหมดเลยสัตว์
พี่
detective โต้เรามีนักสืบเราจะปลอดภัย
โตจะฆ่าผม
ไหน
โตจะฆ่าผม
นี่ไง เราจะปลอดภัยเอ้า
ใครตีใครนี่วะ
โอเค
โด
โอเค
โอยา
โอเค
โอยาโอยาโดโอยา
โอเค กล้าดีไปเอา
โอ้ยกดผิด
โอ้ย
โอ้
กล้าหนีไป
ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
โอ้อยู่ฝูงชนอยู่ฝูงชน
เฮ้ยขอไม่ฟันว่ะ ไอ้เจนี
อีลาเม
่ไอ้เจนี่
ซีลา
ไอ้เจนี่
อยู่ฝูงชนเฮ้ย
ไม่
ดีบยิงกูด้วยอยู่ไหน
กล้าอยู่กับคนเยอะๆไว้ โต
โต
ราคากล้าไม่ได้หรอก
อะอะไร
ราคากล้าไม่ได้หรอกจริงๆ <laughs> อุ้ยโตมันมีคนมองอยู่ข้างบนมึง
ไอ้เหี้ย
เออ
นะ
กูจะแก้แค้นในโต
เสียงใกล้ๆเลย
อุ้ย
แต่พี่ทีเป็นเชื่อกูเดี๋ยวพอกูเป็นปุ๊บพี่ทีจะเป็น
เฮ้ยไอ้เบีย
เฮ้ยตา
ก็ต่อกูค่ะ
นี้เป็นคนดีเว้ย
ผมร่วง
ตานี้เป็นคนดีเว้ย
พี่ผมร่วง
ล่วงแล้ววะ ตกแมปเหรอ
ผมตกตาย
เฮ้ย
ผมตกตาย
เฮ้ยอันนี้มันตามพี่รัวๆเลยอุ้ย
เอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยว
พี่ทีเป็นไอ้เหี้ยอย่าไปเชื่อเขา
จริงๆกูอยู่กลางฝูงชนเลย หรือทันจิโร่เป็นวะ
ตายแล้วโต
พี่เป็นคนดีไว้โตโตไม่รู้หรอก พี่เป็นคนดีมาก
พี่มันไหนกันวะ
กูจะไม่
ทีพี่
กูเฮ้ยผมรู้แล้วใครเป็น
ใครวะ
ไม่รู้ว่ามีคนเดินตามกูเนี่ย
ต่อ ใครวะ
ไม่ใช่อ่ะมันตามเฉยๆแหละ
ต่อมานี่
พี่ทีเป็นแน่เลยพี่เป็นแน่เลยไอ้
ต่อหันละอ่ะ
พี่ที
เหี้ย
ไอสัตว์มันฆ่ากูมีธนู โตไอ
คนไหน
เสื้อดำเป็นไอเสื้อดำเป็นเออเนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ยแหละ
เอ้าไหนบอกมีธนูวะ
โห ก็มีเนี่ยมันเก็บไปแล้วใครไม่รู้เก็บ
ไอ้เหี้ยกูก็จะวิ่งมาเก็บธนู
ที
อ๋ออุ้ยนี่แม่งโอ้โห
ไปไปเกมไปเกม
ทีเราอยู่
แม่งสดมากรอไอ้ก้าก่อนไอ้ก้าไปไหนวะ
คนละเซิร์ฟพี่
เอา
ออกก่อนออก
จบละ
ก่อนแล้วอยู่คนละเซิร์ฟ
โอเค ห้า
ทีนะเอ้ย
ว้า
อุ้ย
สีเขียวเต็มจออีกแล้วอ่ะ
พี่เขียวพี่เขียวพี่เขียวครับพี่เขียว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ก้าไอ้ก้า
กล้าเป็นใช่ไหม
โต้โต้เป็นไร
กล้าเป็นใช่ไหม
กูเป็น murder เองอ่ะแบบ
โต้อยู่ไหนโต้อยู่ไหน
เอาดาบสี
กล้าเป็นใช่ไหม
เขียวไล่ฟาด
กล้าเป็นใช่ไหม
เฮ้ยมีคนตามกูเฮ้ย
ตายแน่ แปะแปะปันกูซี่ โหอ๋อแม่หิมะเหรอ
ไม่มีคนตามกูเฮีย มันไม่ตามแล้วอ่ะ
พี่ เหมือนจะรู้ตัวฆาตกร
ที
คน
หรอเฮ้ยไม่มาใกล้กูมาใกล้กู
นี่ พี่ที นี่พี่ทีดูนี่พี่
อะไร
พี่ดูนี่
เฮ้ยโตทันจิเฮ้ยกล้าทันจิโร่เป็นทันจิโร่เป็นไอสัตว์หลังมึงเลยตะกี้กูไปละบาย
พี่ ดูนี่ดูนี่
โอเค
เออ
อ้าวไอ้
อ้าว
ไอ้กู
เหี้ย
กล้า
ไม่โชว์
โอ้โอ้
อ๋อกล้าเป็นนักสืบเหรอ
โอ้
โอ้นักสืบกาก
เยดโคตรเอาอะโคตรเอาอะ
เออ ผมชูธนูให้พี่ดูเมื่อกี้พี่เห็นเหรอ
นักสืบก็ไม่
เยด
ผมชูธนูให้พี่ดู
เท่าไหร่หรอก
ตุ้ม
ไอ้ก้ามึงเข้ามาอย่างเนี่ย
เฮ้ยไอ้กล้าเข้าอยู่ใช่ไหมวะ
ขอมึง
มึง
อุ้ยโหเปิดมาปุ๊บแม่งโดนเลยเหรอ
โอ้เนี่ยผมไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยโอ้
อ๋อ
ดวงมันดีเกินอ่ะ
เป็น
โทษทีแล้วกัน
เป็น innocent วะ <coughs>
เออดวงมันดีเกินอ่ะขอโทษ คีนะไม่คี
เฮ้ย อ๋อ
มันไม่เนียนอ่ะผมไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
ฟิว เฮ้ยสีเขียว หรือว่า
พี่ทีเป็นแน่เลยวะ
โต้อยู่ไหนวะ ไม่ใช่เอ้าเฮ้ยพี่เจอศพ
แน่ไม่ต้องมาตอแหล
พี่เจอศพ
ก็พี่เพิ่งฆ่ามาไงล่ะ
จริงๆไม่ใช่ทำไมโต้ไม่เชื่อใจพี่เลยวะ
ไม่เชื่อเลยผมไม่ไว้ใจใครเอ้ยผมเจอคนล่องหน
เสียใจวะพี่เสียใจวะ มันจะเป็นเงาเฉยๆเหรอ
เออ
ไอ้เชี่ยนี่โกง
มันมีจุดอยู่จุด
ไอ้โต้ โต้
อุ้ย
อุ้ย
โต้
ใคร
แล้ว
อุ้ย
เออ
ดำตัวดำไอ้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 ตัวดำ
จะบอกพี่เขาทำไม
ใครวะ
อ๋อพี่ทียังไม่ตายนี่หว่าไอ้กล้าด้วย
ไอ้กูได้ธนูแล้วกูได้ธนูแล้ว
กล้ายิงมันกล้า ยิง
ไอ้ยังไม่โดนแม่งเอ้ยไม่รู้ไอ้
โอ้
เอาเยสโคตรเอา
เวน
innocent อีกแล้วพี่อยากเป็นคนร้ายจริงเลยวะ ทำไม่ได้พี่คนดีเกินไปอ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าปักตอนแหลนะเรา
พี่คนดีพี่คนดีเกินไป ขนาด GM
โอ้ตรงนี้มันหลบไม่ได้
เซิร์ฟนี้เขายังรู้เลย อ๋อปิงปิง
GM เฉย Minecraft มี GM เหรอ
มีดิเขาเป็นแบบแอดมินเซิร์ฟไง
คนสร้างไม่ใช่เหรอเขาเป็นคนสร้างไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ก็น็อตไง
<laughs> น็อตไหนอะกราบรถกูวะ
เอ้ยพิธี
<laughs> น็อตไหนวะกราบรถกูนะ
ดีอ่ะ
มัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย เฮ้ยกูจะได้ธนูแล้ว
ระแวงไปหมดแล้ว
กู
เอ้ยผมเจอไอ้ก้าผมเดินสวนไอ้ก้า
นี่เกือบฟันแล้วดีนะแบบ
ฮะ
คนดีไง
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
จุกได้ปะตรงนี้
เอ๊ะ เฮ้ยโอ้พี่เจอ detective คนหนึ่ง
ใช่ผมก็เจอ
ทำไมฆาตกรไม่ฆ่าเลยวะ ดูเขาใส่ร้ายผมอะทุกคน จริงผมเป็นคนดีนะน้องๆก็ น้องๆในช่องก็รู้อยู่แล้วไง
ไอพี่ผมจะดีกีบมันยิงใครอยู่ไม่รู้
ใครวะ ไปช่วย support กล้าอยู่ไหนวะ
ไอ้โต้วิธีถือดาบโต้วิธีถือดาบโต้
ด่าคือเชี่ยนี่ใส่ร้ายวะ
ไอ้โต้วิธีถือดาบไอ้โต้วิธีโต้พี่ถือดาบ
ดูเฮ้ย
มีคนหันธนูใส่พี่ทีอ่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่วะ
ไม่ใช่
นั่นดูใส่ม่วง
พวกมึงอยู่ไหนกูยังไม่เห็นเลย
ผมดักซุ่มดูอยู่
ซุ่มโจมตี
เป็น Dark Shadow
เฮ้ย
ตัดมัน
ไอ้เชี่ยนี่มีธนูแม่งก็เล็งอย่างเดียวเลยนี่ อุ้ย
เอาให้รู้ไงว่านี่บารมี
เฮ้ย
เอาไ
ใกล้มาก
กูเลย
อ้เหี้ยแม่งยิงผิดเว้ยแม่งยิงไอ้คนไม่ใช่ฆาตกรแม่งแตะคู่เลยเยี่ยมอุ้ย มันเริ่มแล้วโต ได้ยินเสียงนั่นไหม
มันก็ปล่อยให้เรายิงกันเอง
ผมไม่ได้ยิงผมเสียบกับโทรศัพท์
ปล่อยให้ระแวงวะ
ผมคุยที่
วิธีเอ้
เอ๊ะ
โทรศัพท์
ไอ้โต้หาวิธียิงวิธีไอ้โต้
ชี่นี่ไปยิงกูอย่างเดียว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เออ เดี๋ยววะ อ่ะ
ไม่ใช่ฉัน แกใส่ร้ายฉัน ฉันเป็นคนดีมาก
ไม่กล้าถือธนูวิ่งเล่นเลยอะ
เออ
เหมือนเหงาอะไอ้เหี้ย
เหมือนกลัวคนไม่รู้เนาะโต้เนาะ
เออเหมือนแบบไม่มีอะ
เออเหมือนแบบ มันอาจจะตั้งใจแบบซ่อนไงโตแบบ
เฮ้ย
กูเป็นคนดีอะไรเงี้ย
พี่ผมโคตรเนียนเลยว่ะ
เจอวิธีแล้ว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 
เฮ้ยไอ้ต้ามันไอ้ก้ามันถือดาบได้พี่โต้ โต้ช่วยด้วย อุ้ย
โตยิงพี่โตยิงพี่เขาโต
เฮ้ยกล้าพี่รู้แล้วไอ้เสื้อเขียวไอ้เสื้อเขียวมันตามพี่มันตามพี่
เฮ้ยไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียว หัวเขียว
มันตามพี่มันตามพี่
ไอ้หัวเขียวไม่โดนว่าวผมหนึ่งผมว่าวหนึ่งผมว่าวหนึ่ง
เออพี่เห็นละ ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ว่าวหนึ่งมันสีเขียวไอ้เขียว ไป
เออ
ไม่ผมต้องรอดคนเดียวผมต้องรอดคนเดียว
ตรงนู้น
เอ้ยใครยิงวะ
ผมจะไม่ไปช่วยใคร กล้ามึงตายว่ามึงมา
ชนะชนะ
อยู่นาเบส
ดูกูดิ
ไป
เฮ้ยหาที่แอบเลยด่านรกๆแบบนี้
เอานี่มีรถนี่ รถจริงเนี่ย
เออมีรถจริงด้วยวะ
ฮะ
เฮ้ยตรงนี้แอบไม่ได้ไอ้เหี้ย
นี่
เฮ้ย แปะกูตาย อ้าวยัง นี่ไงคนเนียนกูไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยกล้าไอหัวฟ้าเป็นหัวฟ้าเป็น ไอตัวสี มันไล่ฟันอยู่มันไล่ฟันอยู่
คอนโทรลไม่ได้
ไม่ทันได้ตั้ง
ไปแล้ว
กล้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตัวเลยดิ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พี่ ดีแตกพี่ดี
อ่า
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
แตกพี่ดีแตก พี่ดีแตก
เออ
พี่มาแล้ว
พี่ดีแตกแน่พี่ดีแตกแน่
พี่วิ่ง
ไม่จริง
ใครมีธนูไว้
แตก
ใครมีธนู
อ้าว
แตก
นี่มัน
ไอ้เหี้ย
แตก
มาหนีเองไอ้
ทางตัน
แตก
ทางตันมึงล่อมาใช่ไหมเนี่ย
แตกแน่ แตกกันหมดแตกให้หมด
พี่รอด้วย
เอ้ยออกขึ้นหลังคาไม่ได้วะ เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ขึ้นไม่ได้
ขอทองอันนึงขอทองอันนึง กูจะได้ธนู
มันมีบาเรียกั้นอยู่
อุ้ย เหี้ยตกใจหมด
ไอ้กล้าตายยังวะ
ขอทองอันนึงจะได้ธนู
เฮ้ย
แอร์อยู่ก็เย็นมาก
ไอ้กล้าเนียน กล้าเนียน
ห้ากูได้ละ
มันเข้ามานี่เก็บสองนะกูพูดแค่นั้นแหละ
ออกมา
ดีไปดีมันขึ้นอยู่ว่ามันจะหันทางไหนก่อน
เออ
เฮ้ยสตีฟแม่งยืนงงๆเฮ้ยพี่เจอมันละ
เดี๋ยวแม่งแบบปุ๊บปุ๊บ
กล้าพี่ตามมันอยู่พี่ตามมันอยู่
เข้ามาแบบสะบัดเมาส์ปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย หลอก
เนี่ย
ไม่เท่าไหร่
เกินไปว่ะ
เจอเกน
นี่มัน
ฮะมันนี่ด่านเดียวกันเหรอเฮ้ย
ก็ด่านเดิมไง
ไอโตจะเป็นชัวร์
ใช่มันเฮ้ยมันเฮ้ยแล้ว
มันเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กล้าคิดเหมือนพี่ใช่ปะไอโต้เป็นแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ยมันแอบได้
ไม่
มันแอบได้
ตรงไหน
เนี่ย
ขึ้นยากจังวะ
ตู้วะ มันแอบไม่ได้มันมองเห็น
แอบตู้แอบได้ตู้แอบได้แต่มันเห็นตรงหน้าต่างแล้วแม่งปิดกันใหญ่เลยไม่ได้เที่ยวออกไปได้
อุ้ย
ไม่ได้ดิ
อุ้ยเฮ้ยนี่ตามกูมาทำไมนี่ เฮ้ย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  เอ๊ะ
เฮ้ยพี่ดีแตก
ตายเหรอ
ไม่แม่งต่อหน้าต่อตากูเลยไม่เห็นกูเว้ย ทำไมมันฟันรัวๆเลยวะ มันขุดบล็อกอะไรไม่รู้เว้ยช่วยกูด้วย
มันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวอะไร
ไอ้มันเป็นตัวตาสีฟ้าๆใส่แว่น
ใช่เหรอไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ตามหลังกูอยู่เนี่ยเอา
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยกูเป็นนักสืบเนี่ย
อ๋อแสดงว่ามันหลุดเว้ยตะกี้มันปิงมันก็เลยฟันอยู่กับที่เว้ย
เฮ้ย เฮ้ยได้ที่แอบเลยว่ะ
โอ้
ห้องชุดว่ะต้องมีที่แอบ
ไม่ได้แอบ
เออนี่ไงแอบหลังประตู
เอ้ยจำได้ว่า มันจะมีห้องเอ้ย
มีห้องชุดอยู่กับผม
เดี๋ยววะวะ ตกใจไว้ก่อน
ห้องชุด
เฮ้ยพี่เจอไอ้ detective เว้ย
เฮ้ยไอเพชรไอเพชรไอเพชร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอเพชรเป็นพี่ไอเพชรเป็น
กูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
เพชรเมื่อกี้มันอยู่หลังพี่เลยพี่
ไม่รู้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  เพชรเนี่ยวะ ทำไมมึงเห็นวะกะ
มันจะมองทำไอ้เหี้ย
ชุดสีฟ้าชุดสีฟ้าเป็นชุดสีฟ้าเป็นชุดสีฟ้าเป็น
ไอเพชร ไอเพชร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 ไอ
เพชร
มันชุด
เพชรหน้า
ไหนวะ
สีฟ้าไม่อ่ะมันเป็นสีฟ้า
เอือไอเพชร ไอเพชรหน้าเอือไอเพชรหน้าเอือ
อุ้ย
นั่นแหละ
เห็นแค่สีฟ้า
ตกใจหมด
มันเป็นบล็อกเพชรมันเป็นบล็อกเพชรมันเป็นบล็อกเพชรแต่มันหน้าเอือด้วย
เฮ้ยกูเจอไอ้โตแล้ว
ธนูมันล่นเมื่อกี้ท่านเห็นธนูล่นอยู่
รูหล่นอยู่ไหนวะ โตลองเปิดดิมันเปิดได้ปะวะ
ล่นตรง
เปิดไม่ได้เฮ้ย
ถ้าเป็นไม่สมจริงก๊อปมาทำให้หมดเลย
แล้ว แล้ว ทางไปอยู่ไหน ทางไปอยู่ไหน
อุ้ย โตมันอยู่ไหนวะ
เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยทางตันน่ะ
ไม่กล้าตายเหรอ่ะ
ทางไปไหนวะอยู่นี่
กล้าตายเหรอ่ะ
นี่ ไอ้ แม่งแบบมันดักอะพี่แล้วทางตันอะ
เชี่ยละ
แบบนี้ทางตันไม่เห็นเยอะเลย
เฮ้ยโต
อ่ะแล้ว
มีเสียง
พี่จะตีม้า
อยู่ไหนหมดวะมันอยู่ชั้นล่างใช่ไหมกล้าไปดูมันดิ
ไม่เนียนโตะ
งั้น
ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียน
ไม่เป็นไรกูมีดีที่คุมหัวอยู่
ไม่มันแค่
มันอยู่ชั้นล่างพี่มันหาทางขึ้นชั้นบนไม่ได้มั้ง
เก็บทองออธนู
หาทางขึ้นชั้นบนไม่ได้มั้งโอ้ขึ้นแล้วพี่
ดีกูจะได้มีเวลาเก็บทอง
ยังไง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 
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กด กดเดี๋ยวกดปุ่ม
มันไงไหนวะ
ปุ่ม
อ๋อ
เออ
เออดีที่แม่งจริงโอ้โห
นี่ แม่นว่ะ เอาแล้วก็ถึงท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณน้องโตแล้วก็น้องก้าด้วยครับแล้วก็พวกนี้คือใครก็ไม่รู้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืม
มาวิ่งเล่นไม่หรอกลาเวนเดอร์
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ฝันไม่ดี